ไม่ใส่ปีไปด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่มี น่าสนใจ22 23เฟส
เผื่อไปดู3 ปีมาดูเอ้า
ข้างแล้วพี่
save ยัง
นี่ไม่รู้เป็นข้อมูลปีไหน
save แล้วใช่ไหม
ใช่
มาที่ single
ปุ๊บ
regression อันเนี้ยเลือกได้ละว่าจะเลือกเป็น kappa
อันนี้ก่อน
ไปเลือกเอา brightness
เนต
ก็จะขึ้นอันเนี้ยครับเป็นกราฟให้เราแต่เนี้ยไม่ค่อยดี ดูไม่ค่อยชันเท่าไหร่ แล้วก็ follow up ก็ได้ค่า gain offset อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เนาะ
อยู่
formula
นี่คือมันเทียบไปหมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับอันนี้คือตัวอย่างที่เราเก็บแล้วเราป้อน สีน้ำเงินสีน้ำเงินจะเป็นค่าที่เครื่องอ่านได้ สีแดงก็คือจะเป็นค่าที่แลบป้อน ทีนี้ถ้าเราไม่ป้อนค่าแลบลงในนี้มันจะไม่อ่านจะไม่มีให้เรา
เท่านี้พี่ เฉลี่ยไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่
6.4
ไม่น่าใช่ อันนี้มันเอาให้ดูเฉยๆครับว่า curve มันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย
มันขึ้นมันลง
นี่มันต้องเลือกแทนต้องเลือกอะไร
ถามว่าไม่ต้องเลือก pair ไหมจริงๆมันมีอันเดียวอ่ะมันมี
ไม่มี
detector เดียว ครับไป
แล้วเราก็ ไปเนี่ย
ก็ไม่ต้อง save นะ
ครับ final ปุ๊บปุ๊บโอเค
แต่เต็มงานเข้าพี่
เริ่มกลัวเลย
ซิงเกิล นี่คือเลือก R3 นี่เหรอพี่
ลองดูดิจริงๆอ่ะ
R3
อันนี้มันเลือกไว้ให้เราแล้ว
ใช่มันน่าจะเลือกอันที่ดีที่สุดอ่ะ R3 จริงๆเราเซต R มันเท่ากันไง มันเลือกอันไหนก็อันนั้นแหละ
ครับ นี่คือ เกณฑ์ เป็น12ไปคูณแบบนี้แล้วก็บวกอันนี้ออกเสร็จ ออก